อธิษฐานพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลัน กระบวนการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงอย่างถอนรากถอนโคนนั้น จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การนั่งสมาธิเพื่อความสงบ และเสพอารมณ์สุขประณีตของจิตที่ได้จากฌานขั้นต่างๆเท่านั้น เพราะนั่นเป็นเพียงแค่การเอาขนเอาหินไปทับหญ้า หาได้ทำให้หญ้าคือกิเลสของเราหมดเชื้อตายไปโดยสิ้นเชิงไม่ และย่อมไม่ใช่การไปเลียนแบบในอาการอันเป็นฝ่ายผล ของผู้ที่เข้าถึงความสิ้นทุกข์แล้ว กล่าวคือพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ไม่แต่จะต้องเป็นการกระทำในฝ่ายเหตุ เพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ที่เรียกว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือการงานของใจเพื่อการรู้แจ้งนั่นเอง ซึ่งการงานดังกล่าวนี้ก็คือการลำเลียงเอาสิ่งที่เรามีอุปาทานความเห็นผิด ซึ่งมีอุปาทานขันธ์ห้า ภาวะชีวิตกล่าวคือ รูปนาม หรือกายจิต ภายในคือของเราและภายนอกคือของเขาเป็นที่สุด เอามาวิเคราะห์วิจัยอย่างแยบคาย ตามความเป็นจริง ด้วยกฎธรรมชาติทั้งสี่ประการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ และนำมาเปิดเผยในแบบที่พระพุทธองค์ทรงเรียกว่าโยนิโสมนสิการ การพิจารณากระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญคุณแห่งโยนิโสมนสิการไว้เป็นอเนก เช่น เราไม่เห็นธรรมใดมีคุณยิ่งไปกว่าโยนิโสมนสิการ เป็นต้น ต่อจากนั้นจึงทำการโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตน เอาเข้ามาพิจารณาเทียบเคียงกับประสบการณ์ตรงของตนเองว่า มีความเป็นไปสอดคล้องกับองค์ธรรมและกฎธรรมชาติ อันพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้แล้วหรือไม่ เราก็จะประจักษ์ความจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายอันที่ใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เอาเป็นสรณะที่พึ่งอาศัย นำมาซึ่งสุขทุกประการต่างๆ มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้น และดำรงอยู่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น มีสภาวะที่แปรเปลี่ยนบิดผันไปอยู่ตลอดเวลา หาความเป็นตัวตนแท้จริงไม่ได้ เอาเป็นสาระที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้ เราเองต่างหากที่เป็นฝ่ายโง่งม ดันไปให้คุณค่าไว้กับสิ่งที่ไร้สาระ หาคุณค่าแท้จริงไม่ได้เลย เมื่อเราเห็นความจริงชัดเจนเช่นนั้น สิ่งนั้นหรือองค์ธรรมนั้น อันเราได้ยกสูงขึ้นสู่กระบวนการปฏิบัติคือ หนึ่ง เอกคตารมณ์ มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวโดยพิจารณาคราวละองค์ธรรมเดียวเท่านั้น สอง โยนิโสมนสิการ พิจารณาอย่างแยบคายโดยน้อมไปในอดีตให้เห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น และดำเนินสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน แล้วจึงน้อมไปในปัจจุบัน ให้เห็นว่ามีเหตุปัจจัยเช่นไรบ้าง ที่ทำให้มันปรากฏอยู่ทนโท่ในปัจจุบัน แล้วที่สุดจึงน้อมไปในอนาคตว่า แล้วในอนาคตนั้นมันก็จะมีเหตุปัจจัยเช่นไรบ้าง ที่จะทำให้มันแตกสลายดับดิ้นสูญไป จนมิอาจหารูปรอยเค้าโครงใดๆ ที่จะบอกว่าเคยมีมันปรากฏอยู่ในโลกธาตุนี้ได้เลย จิตที่เห็นประจักษ์แจ้งจากการโยนิโสมนสิการ นึกคิดพิจารณาอย่างแยบคายเช่นนี้แล้ว เห็นความห่วยแตกไร้สาระแท้จริงของสิ่งนั้นแล้ว ย่อมถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น ที่ใจเคยโง่งมให้คุณค่ายึดติดอารมณ์หรือสิ่งนั้นเอาไว้ ซึ่งเคยก่อให้เกิดความทะยานอยาก ลากจูงเอาความทุกข์ยากสารพันมาทิ่มแทงเราให้ทุรนทุราย ไม่เป็นสุขตลอดมา ใจจึงหลุดพ้นจากสิ่งนั้นโดยสิ้นเชิง แต่นั่นเป็นเพียงอารมณ์ภายนอก สิ่งภายนอก ขันธ์ห้าหรือภาวะชีวิตภายนอกเท่านั้น แล้วขันธ์ห้าภายในคือกายจิต รูปนามของเราเองเล่า มันยังไม่ได้มีความสะดุ้งสะเทือนอะไรด้วย เราจึงมีหน้าที่ที่จะต้องโอปนยิโก คือน้อมเข้ามาใส่ตัว โดยเอาอาการความเป็นไปตามกฎธรรมชาติของสิ่งนั้นหรืออารมณ์นั้น ไม่ว่าไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความไม่เที่ยง ความที่ไม่เป็นไปดังใจที่มีความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ตลอดจนความที่หาความเป็นตัวตนเราเขาแท้จริง แล้วนำมาเปรียบเทียบเคียงเข้ากับตัวเราหรือประสบการณ์ตรงของเรา เราก็จะพบว่าตัวเราคืออุปาทานขันธ์ห้าภายในที่เป็นเราเป็นของเรา ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับสิ่งทั้งหลายภายนอกเหล่านั้น เราเกิดมาได้ก็เพราะมีเหตุปัจจัยให้เราเกิดขึ้น เราลุ่มลุ่มดอนดอนดำเนินชีวิตมาได้ รอดตายมาได้ก็เพราะมันมีเหตุมีปัจจัยให้เรารอดตายดำเนินมาได้ แล้วการที่เรายังปรากฏอยู่ได้ในปัจจุบัน ก็เพราะว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยเข้ามาสนับสนุนประคับประคองให้เรายังอยู่ได้ รอดมาได้มาจนถึงปัจจุบัน แล้วเราจะยืนยงคงกระพันเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย เป็นอมตะอย่างนี้ตลอดไปได้หรือ มันก็เป็นไปไม่ได้ ในเมื่อสิ่งต่างๆ ทั้งหลายที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเป็นองค์ธรรม นำมาโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยถี่ถ้วนแยบคายแล้วนั้น ล้วนแล้วแต่บุบสลายวายวอดดับสูญตายไปสิ้น หาได้มีสิ่งใดที่จะคงกระพันหน้าด้านมั่นคง ตั้งอยู่ได้ตลอดไปไม่ อุปาทานขันธ์ห้าของเราก็เช่นกัน ครั้นเราโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตนแล้ว เราก็จะพบว่า เมื่อมีเหตุปัจจัยให้ทรุดโทรมแก่ชรา เราก็จะต้องทรุดโทรมแก่ง่อมชราไป เมื่อมีเหตุปัจจัยให้เราป่วยไข้ไม่สบาย มันก็ต้องล้มหมอนนอนเสื่อป่วยไข้ไม่สบายไปตามสภาวะ อาการของมัน แล้วมันสนใจอะไรกับเราไหม มันแคร์อะไรกับเราไหม แม้เราเพียรเพิ่มเหตุปัจจัยเข้าไปประคับประคองมันมากเพียงไร แต่ก็ยังมีปัจจัยอีกมากมาย ที่มันเหลือวิสัยที่เราจะเข้าไปควบคุม ครอบงำบังคับบัญชา ท้ายที่สุด เราเองก็จะต้องป่วยไข้แก่ชราตายดับไป ไม่เห็นจะรอดไปได้เลยสักคนเดียว เมื่อรู้ชัดเห็นชัดกระจ่างแจ้งเจิดจ้าเช่นนี้แล้ว จิตที่เคยยึดมั่นถือมั่นกอดรัดกายกอดรัดขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเรา แล้วยังคอยสรรสร้างนิยายหลอกตนเองว่า ฉันนี่สิควรจะเป็นอมตะ ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ใครๆในโลกนี้ควรที่จะเข้าใจเรา เอาใจเรา ยกยอปอปั้นเรา ตามใจเราทุกอย่างทุกประการ จิตที่เข้าถึงธรรมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมบริสุทธิ์ ด้วยธรรมคือความสำเนียกในกฎธรรมชาติอย่างแท้จริงแล้ว ก็จะสำลักสำรอกกระชอกกิเลส คือความโง่งมที่เราเคยขนเอามาทับถมใจ ที่เคยพาให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง ให้รัก ให้ชัง ให้เครียดแค้นริษยาอาฆาต พยาบาทจองเวร ชนิดที่ข้ามภพข้ามชาติตลอดมานั้นออกไปว่า โอ๋หนอ ตูนี้โง่มาได้นานนมอย่างน่าอัศจรรย์ โง่งมจนไม่น่าที่จะให้อภัย เพราะเหตุนี้ตูเลยต้องทุรนทุรายกระเสือกกระสน ต่อภพต่อชาติโหยหาสร้างบุญสร้างบาป หลงติดสุขติดกับดักทุกข์ วนเวียนตายเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้น พอกันทีกูไม่เอากับมึงแล้ว เกิดในภพใดๆจะให้วิเศษวิโสขนาดไหน กูก็ไม่เอาอีกแล้ว จะเกิดมาให้โง่ทำไมฟะ เกิดแล้วก็ดับ มีแล้วก็เสีย พบแล้วก็จาก สุขสลายกลายไปเป็นทุกข์ ทุกคลายก็นึกว่าสุข ผุบผุบโผล่โผล่อยู่อย่างนี้ไม่มีสิ้นสุด แล้วมันจะมีสาระอะไร เราได้อะไรมาบ้าง มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง พอกันที สวัสดีลาก่อน กูไม่โง่มาเกิดอีกแล้วเว้ย จิตนั้นจึงคลายออกจากอุปาทานเครื่องยึดถือทั้งปวง จิตนั้นจึงเป็นอิสระปราศจากเครื่องร้อยรัด จิตนั้นจึงมีความสงบอย่างแท้จริง อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เพราะหมดสงสัยไปในอดีต หมดสงสัยไปในอนาคต ไม่ปรุงแต่งอันนำไปสู่สภาวะทุกข์ได้อีก จิตจึงปราศจากโทษด้วยไม่มีอารมณ์ใดที่จะมาปรุงแต่งจิตให้เกิดโทษเศร้าหมองได้อีก จิตจึงอยู่ในฐานะของผู้เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะเมื่อใดที่ประมาทย่อมก่อให้เกิดโทษ แต่จิตของผู้รู้ถึงที่สุดเช่นนี้แล้ว ย่อมไม่มีอารมณ์ใดที่จะมีอำนาจเหนือใจ มาชักชวนให้ปรุงแต่งจนเกิดโทษได้อีก ฉะนั้น จิตนี้จึงชื่อว่าเป็นจิตของผู้มีสติสมบูรณ์ เป็นผู้ที่ว่างจากการงานอย่างแท้จริง เพราะกิจอันควรกระทำหรือบำเพ็ญเพื่อตนนั้น เขาได้ทำสำเร็จจนถึงที่สุดแล้ว กิจอื่นอันควรทำให้ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่กล่าวมาคือกระบวนการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ แต่กระนั้นผู้ปฏิบัติก็อย่าได้ประมาท เพราะกิเลสนั้นมันก็ดิ้นรนต่อสู้ทุกรูปแบบเพื่อความอยู่รอดของมัน เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าเชื้อชั่วไม่มีวันตาย ก็ตราบใดที่เรายังหมกเม็ดแอบซ่อนความพอใจ ใครได้ใครมีใครเป็นบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ เผลอเมื่อไรมันได้ปุ๋ยได้น้ำ มันก็จะเจริญงอกงามขึ้นมาได้อีกเสมอ แล้วคราวนี้มันจะดื้อยามากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งถ้าจะปราบปรามต่อสู้กับมันรอบหน้า ก็จะต้องใช้ยาที่แรงขึ้นไปอีก ฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่การปฏิบัติอย่างเต็มที่ โดยมีมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันเป็นเป้าหมาย เราก็ควรที่จะซื่อสัตย์กับตัวเราเอง ขุดคุ้ยเอาสิ่งที่เราหมกเม็ดหลบซ่อนเอาไว้ เอามาตรวจสอบพิสูจน์ให้มันเห็นดำเห็นแดง ชัดแจ้งกันไปเลย ถ้าอยากรู้ว่าเราแอบซ่อนอะไรไว้ ก็ลองเอาความตายมาท้าทายใจดู เพราะพระปราชญ์ท่านจะสอนเสมอว่านิพพานอยู่ฟากตาย เพราะเมื่อใดที่เผชิญกับความตาย กิเลสมันก็จะดิ้นแสดงตนออกมา เพราะกิเลสทุกอย่างทุกชนิดนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยกายเป็นที่ตั้งของมันทั้งสิ้น แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้ที่เราแอบหมกเม็ดเอาไว้จนแม้กระทั่งตัวเอง ก็ยังหลงลืมหาไม่เจอนั้น มันคืออะไรบ้าง เราก็จะได้จับมันมาขึงพืช แล้วชำแหละมันให้แจ่มแจ้งว่า ความโง่งมอันใดที่เราแอบไปให้คุณค่าเอาไว้ กับมัน มันถึงได้มีคุณค่าวิเศษวิโส จนเราต้องแอบเอาไปซุกซ่อนเอาไว้เสียจนมิดชิด การต่อสู้กับกิเลสนั้น เป็นวิถีทางที่เราจะประมาทไม่ได้ เราจะต้องถอนรากถอนโคนกิเลสให้หมดสิ้น และจะต้องไม่ปล่อยเชื้อกิเลสให้หลงเหลืออยู่ มีปัจจัยใดบ้าง ที่ต่อเชื่อมให้มันยืนยงมีชีวิตอยู่ได้ ก็ต้องตัดต้องทำลายมันเสียให้หมด และถ้าจะให้มันแน่นอนสิ้นซากกันไปจริงๆ ก็ต้องหงายมันเอารากชี้ฟ้าไปเลย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้สิสะใจ ตราบใดก็ตามที่เรายังเพียรพยายามเพื่อความพ้นทุกข์ และสามารถตอบคำถามตนเองว่า วันนี้เรายังประมาทอยู่หรือเปล่า ได้เต็มปากเต็มคำว่า ไม่หรอก ฉันไม่ได้ประมาท ฉันได้เพียรพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ก็เชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถขุดรากถอนโคนต้นกิเลสของเราจนหงายชี้ฟ้า ตายสนิทได้อย่างสิ้นเชิงแท้จริง ขอความสุขสวัสดี ความมีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้สนใจใฝ่ในธรรม จงทั่วทุกท่านทุกคนเทอญ โมทนาสาธุ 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 พระภาสกร ภูริวัฒนโนภาวิไล